มณฑลนะครับ รับบทเป็นกรครับ
สวัสดีครับท็อปปิยวัฒน์นะครับ รับบทเป็นบุตรครับ
จากเรื่อง
บังไม่เอิญครับ
You Are My Soulmate ครับ
ความน่าสนใจของเราเป็นไงเรื่องเรา
เอ่อความน่าสนใจ
จะเป็นอ่าซีรีส์แนวแบบ comedy จ๋าเลยครับ คือจะเน้นความเฮฮาอย่างเดียวครับดราม่าไม่มีนะครับ ไม่ซับซ้อนดูง่ายเข้าใจง่ายครับ แล้วก็เพลิดเพลินไปกับตัวละคร สอง ตัวที่อ่านิสัยค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ จะทำให้เสน่ห์ของตัวละครเนี่ยทำให้ทุกคนหัวเราะตามครับ
ครับ รับรองว่าขำกรามค้างแน่นอนครับ
แล้วเนื้อเรื่องเป็นไงบ้าง
เรื่องเหรอ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าตัวละครกรเนี่ยก็แบบว่าเป็นคนนิ่งๆเนาะแต่ว่าเราก็มาเจอบุตรโดยบังเอิญตามชื่อเรื่องเลยครับบังไม่เอิญแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยคนคนนี้เขาแบบเขามีบุคลิกอะไรแปลกๆ ที่มันแบบเฮ้ยน่าจะรักหรือจะอะไรดีอ่าแต่ก็ทำให้เราอยากมาเจอเขาอีกเรื่อยๆครับ
ครับ
ถ้าพี่ให้สามสิบวิขายว่าเรื่องเราแตกต่างน่าสนใจกว่า สิบเอ็ด เรื่องที่ผ่านมาเป็นไงเริ่ม
ไปพร้อมไป
อ่าเรื่องที่ของเรานะครับ <laughs> ความแตกต่างก็คือมีความบ้าอยู่ในตัวของตัวบุตรครับ
ครับ
แล้วก็มีความหยิ่งผยองของตัว
ครับ
<laughs> ตัวกรนะ
ของกรครับเป็นความ contrast
ค่อนข้างแตกต่างกัน แล้วก็เนื้อหาค่อนข้างที่จะหลุดโลกนิดนึงเหมือนโลกการ์ตูนนะครับ เราดูเรื่องนี้เหมือนเราได้ดูการ์ตูนไปด้วยแล้วดูซีรีส์ไปด้วยครับ
อือหือ
ตอนแรกของเราได้ชมเมื่อไหร่ครับ
ตอนแรกตอนที่หนึ่งครับ วันที่ หนึ่ง ตุลาคมครับ
แล้วก็วันที่ สอง วันที่ แปด ตุลาคมครับ
ครับ
ติด
ติดตามกันด้วยนะครับ
ติดตามด้วยนะครับทางช่องอมรินทร์
สี่ อ่ะ
สายสี่ เอช
สามสี่สี่ทุ่มสี่สิบห้าครับ
ครับ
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 ขอบคุณครับ
ไปครับ ที่ไหน
นี่ไหมฮะไล่มาเลย
ได้ครับ
สวัสดีครับ ผมพัตเตอร์ครับ มาจากเรื่องเสิร์ฟรัก Lucky Love ครับ เล่นเป็นบทเจ๋งครับ ผมเป็นเชฟครับ
ครับผมชิต้าครับ มาจากเสิร์ฟรัก Lucky Love เหมือนกันครับ รับบทเป็นมีนครับผม
เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรครับผม
เอ่อเนื้อหาเรื่องของเราเนี่ยจะเกี่ยวกับการที่ตัวผมนะครับมีนเป็นเด็กที่เขาแบบว่าเพิ่งอกหักมาครับก็เลยไปพักใจที่ร้านแบบเป็นร้านรุ่นพี่
อืม ใช่ครับร้านอาหารร้านนั้น
เนาะ ใช่แล้วก็ไปเจอกับเชฟคนใหม่
ของในร้านนั้นมีเชฟพอดี แล้วก็ซึ่งเชฟคนนั้นก็เป็นผมเองครับ
ใช่ก็ไปไปมามาก็คือตอนแรกนี่คือเราสองคนแบบไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าไปไปมามาก็ติดใจอะไรเขาไม่รู้เหมือนกันตรงนี้ครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นรสชาติอาหารหรือว่ารสชาติเขา
ประมาณนั้น
จริงๆในจริงชีวิตจริงเราทำอาหารเป็นไหมหรือไม่เป็นเลย
เอ่อถ้าให้ทำก็ทำได้ครับ แบบโยนเมนูมาให้ก็ทำได้ครับ
อาทิเช่น
ไข่เจียวไข่ดาว ถือว่าเป็นไหมฮะ
อันนั้นอันนั้นผมก็ทำได้
เอาเหรอทอดทอดทอด
แต่ว่าในเรื่องก็ต้องมีเมนูมัดใจเขา
ใช่ครับใช่
มีครับมี
เราเราบอกได้ใช่ไหม
เราบอกได้เพราะว่าถ่ายไปแล้ว
อ๋ออืมก็ในเมนูในเรื่องนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ชื่อว่าเกี๊ยมบ๊วยครับ เกี๊ยมบ๊วยหมูสับครับ หรือว่าเรารู้จักกันในแบบ ชื่อภาษาไทยง่ายๆว่าต้มบ๊วย ต้มบ๊วยหมูสับอะไรประมาณนั้นครับ
เห็นเห็นว่ามีดราม่าร้องไห้กันด้วยใช่ไหม
มีครับ
โอ้โหมีร้องไห้
เรื่องของเรานี่คือ มีหลายรสมากเลยเนาะพี่แบบว่า
ครับ
ตลกตลก comedy อย่างนี้ก็มี action นิดนึง
action มีนิดนึงเปิดมาก็นิดนึงเลย
อ่าใช่แล้วก็มีเป็นในส่วนของดราม่าด้วยครับก็ครบรสเลย
ใช่ครับ
สิบวิให้ฝากซีรีส์เราน่าสนใจมากกว่า สิบเอ็ด เรื่องยังไง
จัดไปเออครบทุกรสนะครับ มั้งแล้วก็เอออาหารอร่อยมาก
ใช่ครับครอบครัวหน้าตาดีครับ
โอ้โหขอบคุณครับ แล้วก็ลูกค้าหน้าตาดีครับ
อ่าครับ
ใช่ครับ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ร้องไห้ด้วยต่อยด้วยเฮ้ยพูดไปแล้วอะได้ป่าวะอ๋อโอเคครับ
โอเค
เกินแล้วใช่ไหมฮะ
ตอนแรกวันไหน
เริ่มวันแรกวันที่ สิบห้า ตุลาคมครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งคือวันที่ ยี่สิบสอง
โอ้โหขังเกิน
เออยี่สิบสอง ตุลาครับ โอเค
ประมาณนั้นนะครับ
มาถึงก็นั่นเลย
ขังวะ
ได้
ไปต่อหรือยังไงโอ้
ทำไม
ใช่
โอเคครับ ก็สำหรับสำหรับ Lucky Love นะครับ จะมีในวันที่
สิบห้า ตุลาคม แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมครับผม
ใช่ครับ ฝากด้วยครับผม
ฝากด้วยครับ
คู่ต่อไปครับ
ขอบคุณครับใครต่อ
อันเรื่องผมใช่ไหม ผมนะ
ได้แนะนำตัวครับ
ครับผมก็สวัสดีครับ ผมริวภาสกรนิยติวัฒนชัยครับ รับบทเป็นพลครับ
สวัสดีครับน็อตนะครับชัยพลปนพงศ์รับบทเป็นพีมครับ
ครับ พวกเรามาจากเรื่อง Fake Love รักหลอกรักหลอกเลยหลอกรักครับผม
เรื่องย่อเป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องย่อก็อารมณ์มันจะประมาณว่าเป็นเด็กมหาลัยใช่ไหมครับ ที่แบบว่าเฟกเข้าหากันหลอกเราปลอมกันเข้าหากันจนมันกลายมันไปไปถึงจุดจุดหนึ่งที่ทำให้กลายเป็นความผูกพันขึ้นมา
เกิดมิตรภาพในนั้น
เกิดมิตรภาพในนั้น
ใช่จากการโกหกกัน
จะอาจากการโกหกกัน
ใช่
ความยากง่ายเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ถ่ายทำแล้ว
สำหรับน็อตก็สำหรับน็อตก็ค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าเป็นเรื่องแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเรื่องแรกและตื่นเต้นมาก ใช่
ก็สำหรับผมนะครับสำหรับริวก็มันจะยากโดยที่เราจะเรียบเรียบเรียงตัวละครหรือบทอย่างเงี้ยเวลาเราจะเผยออกไปยังไงให้คนดูรู้สึกว่า เออ ให้คนมันปกติเวลาเราโกหกกันอ่ะมันจะเกิดความความขัดแย้งเนาะถ้าเรารู้ความจริงแล้วอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยพอมันจะกลายเป็นพอรู้ความจริงปุ๊บมันเกิดมิตรภาพในนั้นเกิดขึ้นครับ ก็เลยจะทำยังไงให้คนดูรู้สึกถึงว่า เอ้ยอ๋อมันเป็นแบบนี้คนเลยถึงแบบเป็น
สิบวิ
อ่ะไปไป
ครับก็พวกเรานะครับพยายาม ทำอ่าแสดงเรื่องนี้มาให้ดีมากๆ เรื่องรักหลอกเล่นหลอกแล้วนะครับ จะมีความองค์ประกอบครบรสเรื่องดราม่านะครับ เรื่องเสียดสีสังคม เรื่องการที่ต้องแบบทำตัวให้ดูไฮโซ เพื่อที่จะเข้าสังคมบางคนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากฝากไว้นะครับ เพื่อทุกคนน่าจะชอบ ในแนวนี้ ครับผม
ต่อไปเลยจ้า
สามสิบวิก่อน คุณสามสิบวิเห็นเตรียมมาแล้ว เออเห็นเตรียมไว้แล้วเห็นซ้อมไว้แล้ว เราจะสามสิบวิก่อนหรือจะแนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวก่อนนะ
ดูตามเริ่มอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมจูเนียร์โชคกรเนตรกูลนะครับ
สวัสดีครับ ผมมิวนัชนนท์สุภาวรวงศ์ครับ
พวกเรามาจากเรื่อง Right Time Right You ครับ
ใช่ชอบบอกรักครับ
เรื่องราวเป็นยังไงฮะ
ใครเล่า เล่าดิ
เอาผมเหรอ เอ่อเรื่องราวของใช่ชอบบอกรักนะครับ จะเปิดเรื่องมาที่ตัวผมที่อกหักมาจากคนรักเก่านะครับ ได้มารักษาแผลใจที่บ้านเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งก็มีเขาเป็นน้องชายครับผม
ครับ
แล้วก็ได้มากุ๊กกิ๊กกัน
จบจบแล้วเหรอ
ใช่ใช่มันเป็นเรื่องของคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่ครับ
อ๋อใช่ใช่
โอเคเสริมเลยครับ
ครับก็เรื่องนี้ก็เป็น feel แบบว่า เหมือนตัวผมเนี่ยซึ่งเป็นตัวน้องชายของพี่เหมยเนาะในเรื่องเนี่ยผมรับบทเป็นหมอกนะครับ
ครับ
ตัวหมอกเนี่ยจะหลงรักพี่พัดมาตั้งแต่แบบหลายปีแล้วอ่ะแต่ว่าเขาไปมีแฟน ก็เลยแบบจังหวะนี้แหละ มันเป็นจังหวะของผม
จังหวะอกหัก
ความพิเศษของเรื่องเรามันเป็นยังไงบ้างเป็นแนวไหน
gimmick gimmick
ผมมองว่าเรื่องนี้จะค่อนข้างที่จะแบบ เป็น feel แบบเหมือนเป็น romantic comedy นะครับ romantic comedy ที่อยู่ในบ้านเนาะ
จะมีความเป็น homey homey ด้วยครับ
ใช่ครับ
ทุกทุก location จะเป็นอยู่ในบ้านหลังเดียว ใช่ครับ
แล้วก็จะเป็นเรื่องที่ที่มีแบบเกี่ยวกับพวกมูเตลูหรือว่าความเชื่อเข้ามาเกี่ยวด้วยครับ
โอเคฝากเลย
สามสิบวิฝากเราต้องดีกว่าสิบเอ็ดเรื่องที่ผ่านมา
เพราะซ้อมแล้ว
คือเรื่องเราก็ดีกว่า สิบเอ็ด เรื่องอยู่แล้วครับ
ดูหน้าเพื่อนด้วยเช็คหน้าเพื่อนด้วย
แล้วดีกว่ายังไงก็ ก็ต้องตามปะ
เฮ้ย
ใช่ต้องไปดูเองครับ
แล้วก็นักแสดงก็หล่อ
เท่
หล่อแล้วก็อะไรนิสัยนิสัย
นิสัยดี
มีเวลา
ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
อันนี้ขายเรื่องหรือขายเรา
ขายเรื่องครับ
อ่ะจริงๆ insert
ผมครับ
ภาพนิ่งมา
อุ้ยปลากระป๋อง
แน่นครับพี่